สิริเนี่ยเขาจะสารแหน่ นะ สิริสิริแต่ใบโพห้ายีเอียบไงครับเพราะเป็นต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เนี่ยเสียงสิริ มันจะเป็นอย่างเงี้ยคือปัญญาอ่อนเพ้อพก นี่เสียงสิริ อีสิริกูเรียกมึงกูแต่งตั้งชื่อใหม่แล้วอีสิริ สอดรู้สอดเห็นทุกเรื่องถามอะไรตอบได้ถามอะไรตอบได้ อ่าแต่ทุกคำถามที่แต่ทุกคำถามที่ถามไปแล้วคำตอบที่ตอบมานี่เพ้อเจ้อทุกคำตอบ ตอบหาตอบเหวอะไรไม่ได้สักอย่าง แถมพากูไปหลงอีกต่างหาก หลงไปไหนตอนไหนมึงก็หลงพอกับสิรินะกูจะบอกให้กูนี่เปิด Google Map ถามสิริสิรินี่พากูไปลัดเลาะตรงไหนก็ไม่รู้